สวัสดีครับสวัสดีครับท่านนายกครับสวัสดีครับตู้ปนข่าว3วันนี้มีโอกาสมาอยู่ที่
สวัสดีค่ะ
เทศบาลตำบลนะฮะเมืองลำนารายณ์วันนี้ผมอยู่กับท่านนายกธัญมนศรีผ่านนะครับ
ค่ะ
ยังไงวันนี้ รายการโทรทัศน์ท้องถิ่นมา
ค่ะ
คงจะต้องมีคำถามมาถามท่านว่าไอ้ความยั่งยืนฮะที่นี่มาดูแล้วรูป ร่างของเมืองต่างๆก็ไม่ใช่เมืองเล็กเท่าทีเดียวจะเห็นได้ข่าวว่าเป็นเทศบาลตำบลแทบจะไม่น่าเชื่อแต่ยังไงวันนี้คุณจะต้องมันมีอะไรที่มันเป็นความยั่งยืนของท้องถิ่นนะท่านนายกครับ
ค่ะก็เริ่มลำดับแรกนะคะเทศบาลตำบลลำนารายณ์เนี่ย เป็นแค่เทศบาลตำบลแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยู่วงกลางอยู่ตรงกลางของอบตเลย
ครับ
อบตจะล้อมรอบเราแล้วเราอยู่ติดถนนสาย21ซึ่งเป็นถนนสายหลัก แล้วก็ประชาชนที่เนี่ย ส่วนใหญ่ไม่มีอาชีพเกษตรเลย นะคะจะมีส่วนราชการนี่ค่อนข้างเยอะมากมีอาชีพค้าขายบริษัทห้างร้านประชากรประมาณ 17,000 นะคะแล้วก็ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ 12,000 มีผู้สูงอายุที่ 2,000 กว่า นะคะก็ที่อย่างยั่งยืนเนี่ย นโยบายหรือวิสัยทัศน์ของทางเทศบาลนะคะชาวเทศบาลตำบลลำนารายณ์ต้องได้รับการบริการที่ดีเลิศในเมืองที่น่าอยู่สะดวกสะอาดปลอดภัย ค่ะตรงนี้เราก็คิดว่า น่าจะดูแลเรื่องสุขภาพ ซึ่งจะต้องยั่งยืนที่สุดเราไม่ใช่ว่าคนจะไม่เสียชีวิตนะคะแต่เราหมายถึงว่าสุขภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญถ้าสุขภาพดีเนี่ยในกิจการหน้าที่การงานทำธุรกิจการเรียนหนังสือหรืออื่นๆอะไรที่ตามมาเนี่ยมันก็จะดีทั้งหมด ค่ะ
ครับแสดงว่า เทศบาลตำบลลำนารายณ์เนี่ยตอนนี้มาให้ความสำคัญอย่างเรื่องสุขภาวะเรื่องของการดูแลประชากรคือพูดง่ายว่าเป็นคำว่าเทศบาลเนี่ยคือต้องดูแลพื้นที่ประชาชนแน่นอนให้ความสำคัญทางด้านสุขภาพ
ค่ะ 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 ค่ะ
และอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ที่จะตอบโจทย์ของความยั่งยืนตรงนี้ฮะเห็นได้ข่าวว่า มีศูนย์
ศูนย์
ที่จะดูแลชาวบ้านใช่ไหมเขาเรียกว่าศูนย์อะไรครับท่าน
ค่ะ ศูนย์แพทย์ชุมชนเทศบาลตำบลลำนารายณ์ค่ะ ก็ศูนย์แพทย์ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นคลินิกเทศบาลซึ่งเป็นแนวคิดของตัวดิฉันเองเลยเพราะว่าตัวดิฉันเองที่บ้านค้าขายเล็กๆเนาะแล้วคราวนี้เวลาไปหาหมอเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากว่ากว่าจะพอไปถึงต้องไปจองคิวกว่าจะได้คิวอะไรเงี้ยเราคิดว่าน่าจะทำเป็นคลินิกเทศบาลบริการคนที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในเขตพอมาหา ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบายเบื้องต้นอย่างเงี้ยก็จะได้ง่ายๆไม่ต้องไปรอหมอเป็นวันนะคะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เราอยากให้บริการได้รวดเร็วนะคะต้องรวดเร็วเป็นหลักเลยพอเสร็จแล้วปุ๊บพอ นั่นเราก็ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลชัยบาดาล
อืม
นะคะท่านก็ให้พยาบาลเรามา2 คนแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยความเชื่อมั่นของประชาชนที่จะมาศูนย์แพทย์ นะคะ ต้องมีหมอ
ครับ
ศูนย์แพทย์นี่ต้องมีหมอเราเปลี่ยนชื่อจากคลินิกเทศบาลเป็นศูนย์แพทย์ชุมชนเทศบาลตำบลลำลายก็จะมีหมอมีท่านนายแพทย์พิสิฐพรหมคำ
ครับ
เราเรียกชื่อเล่นคุณหมอว่าคุณหมอเบนซ์
ครับ
นะคะคุณหมอก็จะมาประจำอยู่ที่ศูนย์แพทย์เลย
อืม
นะคะเราเปิดตั้งแต่ 2:30 นเช้าถึง 4:30 นเย็น จันทร์ถึงศุกร์และ ล่วงเวลากลางคืนด้วยเราเปิดถึง
ครับ
2 ทุ่ม นะคะและเสาร์อาทิตย์เราก็เปิดค่ะ
ครับทีนี้พอพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยในศูนย์แพทย์เนี่ยอยากให้ท่านพูดในรายละเอียดของเพราะว่าแน่นอนพอคำว่าศูนย์แพทย์ชุมชนเนี่ยมันมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับชุมชนนะครับมันมีเรื่องของนวัตกรรมอะไรอะไรอยากให้ท่านพูดถึงศูนย์แพทย์ตรงนี้ที่เป็นชุมชนนะ
ค่ะศูนย์แพทย์ชุมชนเทศบาลตำบลลำนารายของเราเนี่ยนะคะ เราก็ทำงานร่วมกับโรงพยาบาลโรงพยาบาลจะมีพยาบาลมีคุณหมอมาให้ปัจจุบันมีคุณหมอ3 คนแล้วนะคะ
ครับ
มีพยาบาลวิชาชีพมีเจ้าหน้าที่จ่ายยาเภสัชนะคะแล้วของเราเองที่เราจ้างก็จะมีทันตสาธารณสุขมีพยาบาลมีเจ้าหน้าที่ขับรถมีแพทย์แผนไทยมีกายภาพบำบัดเรามีทั้งห้อง
ครับ
ทั้งตัวเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะแล้วก็เรามีบริการเรื่องให้ยืมอุปกรณ์ทางการแพทย์ไปบ้านด้วย
ครับ
ยืมอุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างเช่นเตียงสายสวน ที่ตั้งน้ำเกลือถังออกซิเจนอุปกรณ์การแพทย์ทุกอย่าง ถ้าผู้ป่วยสามารถดูแลตัวเองที่บ้านได้ หรือญาติผู้ป่วยช่วยดูแลได้เราจะไปให้ยืมแล้วก็ไปให้ สอนวิธีการใช้โดยที่ศูนย์แพทย์ของเราจะลงเยี่ยมทุกวันศุกร์
อ๋อ
ค่ะ
ครับทีนี้ตะกี้ท่านนายกพูดถึงเรื่องของแพทย์แผนไทย
ค่ะ
เราเลยอยากจะเข้ามาให้ความสำคัญทางด้าน คำว่าแพทย์แผนไทยนี่คือแพทย์พื้นบ้านใช่ไหมครับเราส่งเสริมยังไงครับ
ใช่ค่ะ เรื่องแพทย์แผนไทยนี่นะคะเจ้าหน้าที่ที่จะมาอยู่ในห้องแพทย์แผนไทยเนี่ยจะต้องได้รับการผ่านการอบรมตามระเบียบของแพทย์แผนไทย
อืม อืม
แล้วอยู่ๆประชาชนเนี่ยจะเดินมาให้นวดให้เป็นนู่นเป็นนี่นี่ไม่ได้
ครับ
ประชาชนจะต้องเดินเข้ามาหาแพทย์ที่ศูนย์แพทย์เราก่อนพอศูนย์แพทย์เราคิดว่าตรงนี้น่าจะกายภาพตรงนี้น่าจะเข้าห้องแพทย์แผนไทย คุณหมอจะเป็นคนเขียนหนังสือให้กับเราเพราะว่าอยู่ๆเราจะมาทำเองโดยพละการเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้องนะคะเพราะวิธีการรักษามันก็จะมีหลายรูปแบบทั้งแพทย์แผนไทยทั้งแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็มีการกายภาพซึ่งมันจะอาจจะคล้ายคลึงกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
ทีนี้พอพูดถึงว่าเนื่องจากว่าศูนย์แพทย์ชุมชนเนี่ยเป็นศูนย์ที่ทางเทศบาลตั้งขึ้นเอง
ใช่ค่ะ
อ่ะถ้าผมเปรียบเทียบง่ายๆว่าในกรณีที่ ประชาชนทั่วไปไปที่โรงพยาบาลหลวงเนี่ยก่อนหน้านี้มี30 บาทไม่รู้ว่าตอนนี้อาจจะฟรีหรืออะไรยังไงไม่แน่ใจแล้วที่ศูนย์ตรงนี้ล่ะครับ
ค่ะ
มีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อ๋อ
ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
แล้วในกรณีที่เป็นการนวด แพทย์ทางนวดเขาเรียกว่าฮะนวดแผนไทยมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีคือทุกอย่างฟรีหมด
ก็คือจะต้องมีการลงชื่อตามที่คุณหมอบอกสมมติคุณหมอบอกว่า ตรงนี้ต้องดึงเส้นต้องคลายเส้นเพราะเส้นคุณแบบแข็งเกินทำให้เกิดการเจ็บปวดนะคะก็คุณหมอก็จะเขียนหนังสือมาแล้วก็ไปเข้า
อ๋อ
มีเล่มหนังสือเล่มนี้ไปแจ้งที่ห้องนี้แล้วก็ทำ
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายยกเว้นข้าราชการใช่ไหมข้าราชการเขาสามารถเบิกจ่ายตรงเขาจะเซ็นชื่อจะมีการเบิกจ่ายตรงกันอยู่แล้ว
อืม ครับ แสดงว่าการที่เข้าไปรักษาเนี่ย ประชาชน จะต้องเลือกก่อนว่าจะไปพบแพทย์แผนไทยหรือว่าแพทย์แผนปัจจุบัน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เข้าไปพบแพทย์ขั้นตอนก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ว่าแต่ละแพทย์จะสาขาไหนก็ทางเทศบาลพูดง่ายๆว่าจะเป็นผู้ดูแลสุขและทุกข์ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้มองกลับมาตรงนี้ว่า แน่นอนอ่ะ ศูนย์แพทย์ ศูนย์นี้เห็นบอกว่ามีแพทย์ประจำอยู่สามท่าน
สาม
ดูแลประชาชนถึง17,000 คน
ค่ะ
ไม่แออัดเหรอครับ
ไม่แออัดนะคะ คืออย่างนี้เราจะมี รายชื่อของผู้ป่วยอย่างเช่นผู้ป่วยเบาหวานนะคะความดันอย่างเงี้ยเราจะมีชื่อเขาอยู่แล้วเพราะเราจะมีข้อมูลลิงก์จากทางโรงพยาบาลข้อมูลที่จะลิงก์กันนะคะ
อืม ครับครับ ครับ
แล้วก็เราจะมีชื่อปุ๊บเราก็จะนัดเป็นล็อตเป็นล็อตเป็นล็อตกันเอาไว้จริงๆดูแล้วไม่ค่อยแออัด
ครับ
แล้วเราก็ ไปดูแลถึงบ้านด้วยอีกส่วนหนึ่ง
อื ม
เราเยี่ยมบ้านกันทุกวันศุกร์นะคะแต่ถ้าเกิด
ครับ
ช่วงที่ผู้ป่วยหรือผู้ที่มาพบแพทย์น้อยเนี่ยเราก็จะลงพุธพฤหัสศุกร์เยี่ยมผู้ป่วยทั้งติดบ้านติดเตียงแล้วผู้ป่วยรายใหม่แล้วก็ไปให้คำแนะนำ
ครับ ครับ
มีจิตเวชด้วยนะคะ
ครับอ๋อครบหมดเลยที่ศูนย์นี้ แต่อย่างที่บอกนะฮะว่าเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการเนี่ยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆไม่รู้ว่าศูนย์แพทย์ชุมชนเนี่ย
ค่ะ
มีเขาเรียกว่ามีหน่วยฉุกเฉินหรือเปล่าครับ
มีค่ะ
อ๋อมีเหมือนกัน
มีค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็ รถที่ดูแลที่วิ่งฉุกเฉินก็เป็นรถของทางเทศบาล
มีค่ะของทางเทศบาลค่ะ
นะครับอืมจริงอันนี้ ของทางเทศบาลเราได้รับการเขาเรียกว่าอะไรฮะ อนุมัติเป็นรถฉุกเฉิน
ใช่ค่ะ
อื
เรามีรถพยาบาลฉุกเฉินน่ะมีรถเป็นรถปิกอัพคันหนึ่งแล้วก็รถตู้คันหนึ่งตอนนี้รถปิกอัพเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก่ามากแล้วสภาเทศบาลก็อนุมัติให้เราซื้ออีกคันหนึ่งแล้วตอนนี้เรากำลังดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเท่ากับเราจะมีรถตู้เป็น2คัน
ม
ก็เราจะรับผู้ป่วยเนี่ยซึ่งฉุกเฉินเวลาเขาโทรมากลางคืนเนี่ยบางคนเขาอยู่บ้านคนเดียว
อ๋อ ครับ
เขามีรถจริงแต่ว่าเขาป่วยเขามาไม่ได้เขาโทรมาเนี่ยเราก็ไปรับรีบส่งให้เราเคยช่วยชีวิตไปหลายรายนะ
ครับ ครับอันนี้คือในเคสของ
ค่ะ
เราดูแลคนในพื้นที่เราแต่แน่นอนผมทราบมาว่าเทศบาลตะกี้ท่านนายกบอกว่าเทศบาลตำบลลำลายเนี่ยติดถนน
ค่ะ สาย 21
หลวงสาย 21 ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ ค่ะ
ก็
เราต้องไปค่ะ
ฉุกเฉินก็คือจากศูนย์นี้เหมือนกัน
ต้องไปค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออุ้ยถือว่าก็จริงๆเท่าที่ฟังนี่ สมรรถนะนี่เป็นโรงพยาบาลได้เลยนะครับท่านนะครับแล้วเรามีโครงการที่จะขยับขยายศูนย์แพทย์นี้อีกไหมครับ
ค่ะ เราจะขยายศูนย์แพทย์เนี่ยเพื่อที่จะรองรับ ผู้สูงอายุด้วย
ผู้สูงอายุ
เพราะในอนาคตเนี่ยผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นปัจจุบันนี้มีผู้สูงอายุ
ครับ
2,100 กว่าคน
ครับ
นะคะซึ่งประชากร 17,000 เนี่ยก็ตกประมาณ 15% ละ
15%
นะคะเราก็คิดว่าเราก็เลยเอาตัวเลขเนี่ยของห้องทะเบียนเนี่ยมาดูว่าในปีต่อไปปีต่อไปปีต่อไปเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราจึงวางแผนในอนาคตแผน 20 ปีของเราเหมือนกับแผนชาติเลยค่ะ
ใช่ครับ
เราก็ต้องมาดูว่าเราจะต้องการวัสดุอุปกรณ์ตัวไหนบ้างเพื่อที่จะรองรับแล้วก็เราต้องดูโรคต่างๆที่มันจะเข้ามาด้วยซึ่งตรงนี้เราต้องมีข้อมูลจากทางกระทรวงสาธารณสุขด้วยเราจะลิงก์ไปกับหลายๆภาคส่วนเพราะว่า คุณหมอที่ประจำอยู่ที่ศูนย์แพทย์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีข้อมูลให้กับเราแล้วก็แนะนำเราซึ่งตัวเราก็พอมีงบประมาณ
ครับ
ที่จะต้องทำต่อไป สิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือเรื่องสุขภาพจริงๆนะคะเราไม่ใช่เพียงแต่รักษาเรายังส่งเสริมให้กับ ทุกๆคนเนี่ย ให้ออกกำลังกายจะแค่ยืดเส้นยืดสายอยู่ที่บ้านหรือจะทำอะไรก็ได้ที่เป็นการออกกำลังกายอย่างน้อยสัก30นาทีนะคะอันนี้ถ้าร่างกายแข็งแรงเนี่ยสุขภาพดีแล้วคนมาใช้บริการศูนย์แพทย์ลดลงถือว่าเราประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคนใช้เพิ่มมากขึ้นทวีคูณขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าเราไม่สำเร็จนะคะ
สุดท้ายท่านนายกแม่ไปมาทุกเทศบาลจริงๆก็อย่างที่บอกนะฮะว่า ถ้าท่านนายกท้องถิ่นอื่นๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะฮะเกิดสนใจที่จะมาดูศูนย์ตรงนี้ก็เขาเรียกว่าก็โอเคนะแต่ผมมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งคงจะต้องถามนะไปที่ไหนพอพูดถึงเรื่องศูนย์แพทย์โรงพยาบาลทุกที่จะพูดว่า
ค่ะ ค่ะ
ติดขัดเรื่องงบประมาณ
ค่ะ
ท่านไม่ได้พูดถึงเลยกลับพูดว่าสภายังมีงบ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ถามไม่ได้ฮะ
ตอนนี้คือตั้งแต่ดิฉันเข้ามาบริหารงานเป็นนายกเทศมนตรีตั้งแต่ปี 2547 นะคะ ก็เริ่มทำโครงการคลินิกเทศบาลแล้วก็แปรเปลี่ยนเป็นศูนย์แพทย์ปัจจุบันเนี้ย ที่เราให้ความสำคัญแล้วก็โครงการก่อสร้างอื่นเราก็ทำนะ
อืม
ทุกด้านเราดูแลทั้งหมด นะคะแต่เราให้ความสนใจเรื่องสุขภาพมากที่สุดเพราะตรงนี้มันมีความเป็นเมือง
อืม
มันไม่ค่อยมีอาชีพเกษตร
ครับ
นะคะตอนณวันนี้เรามีเงินเก็บอยู่ประมาณเงินสะสม
ครับ
100 กว่าล้านงบประมาณแต่ละปีก็100
อืม
กว่าล้านอยู่แล้วค่ะตอนนี้มีเงินสะสมที่สามารถออกมาใช้ได้เนี่ยประมาณ130
ครับ
ล้านได้ค่ะ
โอ้ ไม่เล็กนะฮะ
ไม่เลยค่ะ
ไม่เล็กไม่เล็กแล้วจริงๆแล้วแน่นอน ผมคงจะต้องขอคำถามเพิ่มเติมเพราะว่ามันขยายแล้วอย่างนี้เราจะทำไง อย่างถ้าไปเทศบาลอื่นเขาบอกเงินเขาไม่พอเขา
ค่ะ
ผมไปร้อยเอ็ดมาแล้วก็ให้ประชาชนมีส่วนร่วม
ค่ะ
อย่างนี้ประชาชนในพื้นที่อยากจะมีส่วนร่วม เรารับบริจาค
รับได้ค่ะ
ของเข้าทางศูนย์เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่ายังรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็รักศูนย์นี้
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือไม่ได้ปฏิเสธ
ค่ะไม่ปฏิเสธค่ะ
อ๋อมีบ้างไหมครับถามจริง
มีค่ะอย่างนี้ค่ะอย่างเวลาผู้ป่วยเนี่ยเวลาเข้ามาได้รับการรักษาที่ดีแล้วเนี่ยพอเทศบาลหรือศูนย์แพทย์เราบอกว่าอุปกรณ์อันเนี้ยที่เขาจะให้เขายืมมันไม่พอเขาก็จะบริจาคเรามา
อืม อืม อ๋อ
บริจาคซื้ออันนั้นบางทีเขาก็ซื้อเป็นของมาให้ต้องการอะไรต้องการเตียงใช่ไหมคะเตียงผู้ป่วยเนี่ยประมาณ 17,000 นะคะที่จะไปให้ยืมตามบ้านเนี่ย
อืม
เรามีเป็น100เตียงเลยนะคะ
ครับอืม
คือจากคนนั้นคนนี้มาช่วยแล้วเขาพอดีประกอบกับตัวนายกเองเนี่ยไปเรียนหลักสูตรมศ.9 พี่ๆเขาก็ช่วยซื้อเตียงกันมา
อ๋อมศเก้า
ช่วยอุปกรณ์กันมาค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วก็งานมหกรรมอาหารสะอาดรสชาติอร่อยของเทศบาล ทำไมเราต้องพูดมันเกี่ยวอะไรกับศูนย์แพทย์
อืม
มหกรรมอาหารสะอาดรสชาติอร่อยเราบอกแล้วว่าเราดูแลเรื่องสุขภาพเราเอาร้านอาหารเนี่ยมาทำ
อืม
มาขายของอีกที่หนึ่งนะคะทำให้คนสุขภาพดีงานมหกรรมอาหาร มีงาน ตักขวดยาของศูนย์แพทย์
อืม
คนก็จะบริจาคของมานะคะพอมาทำโครงการเหมือนโครงการตักไข่สอยดาวนั่นแหละมาตักขวดยา
อืม
รายได้เข้าศูนย์แพทย์ทั้งหมดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
อ๋อ
ทำมาทุกปีค่ะ
ครับโอ้อย่างนี้ก็คงจะต้องให้ท่านนายกหลายๆเทศบาลพาเทศบาลมาดูงานที่นี่นะฮะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกมากๆเลยครับที่ให้ความรู้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในปัจจุบันนี้เนี่ยส่วนใหญ่พวกเรา การเจ็บป่วยของพวกเรา ประชาชนทั้งหลายเนี่ยเยอะมากขึ้นทำให้ทาง หน่วยที่รับบริการทางด้านสุขภาพเนี่ยมีภาระส่วนนี้เยอะขึ้น ก็อยากจะฝากพวกเรานิดหนึ่งว่าอยากให้พวกเราเนี่ยได้ดูแลสุขภาพของตัวเองโดยทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับสุขภาพกายที่เราจะช่วยดูแลเนี่ยอย่างน้อยๆก็เรื่องของการออกกำลังกายการพักผ่อนให้เพียงพอและเหมาะสมกับร่างกายของแต่ละคนแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพใจ ผมว่าในปัจจุบันนี้ถ้าเรารู้จักเข้าใจแล้วก็ปล่อยวางกันบ้างเนี่ยมันจะทำให้ทั้ง สุขภาพใจที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับก็ฝากพวกเราแล้วถ้ามีโอกาส ถ้าจำเป็นจริงๆให้เรารับใช้ก็สามารถมาติดต่อ ที่เราได้นะครับแล้วก็พวกเราเนี่ยยินดีที่จะดูแลพวกท่านทั้งร่างกายและก็จิตใจนะฮะ
ศูนย์แพทย์ชุมชนเทศบาลตำบลลำนารายณ์บริการแบบ ใกล้บ้านใกล้ใจ